มึงไม่ใช่มาจะ
เปลี่ยนมาให้ด่วนเลยแม่งสนับอีกแล้ว
เอ้ยไม่เป็นไรเดี๋ยวกูไปเฝ้าให้
3 2 1 3 2 1
เจออาร์เทมิส บอนี่ นี่นี่นี่เขาเล่นฝั่งนี้เล่นฝั่งนี้
ฟ้าสามบอสสองนะ
บอสสองไว้ก่อนเลย กูตีมันไม่ตาย ทำไมหัวมันแข็งจังวะ โอ้ย โอ้ย โอ้ยทรงคัดจัดเลยโอ้ย แกโหดจังอะ
ไอ้ฟากูฝีมือมาพอกันเว้ยธรรมดาแหละมันเลยเป็นภาพมันเลยเป็นอย่างเงี้ย
เฮ้ยของจริงของจริง โหดจัดครับบอสเดี๋ยวลงไปเดี๋ยวลงไปเดี๋ยวลงไปแป๊บนึงนะบอสเดี๋ยวเพิ่งลงนะเดี๋ยวผมลงไป
ลั่นน้องชายลั่นลั่น
ลงเลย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 บอสลงเลยสักทางสักทางเฮ้ย
ไม่กลัวกลัว
ฮะ ตกใจ โอ้ยมันตีข้างกูตายอีกแล้ว ชุด มาวะ
โอ้เหนื่อยเหนื่อยแบกว่ะเฮียแบกเหนื่อยจัดเลยวันนี้โอ้ย
แม่ง
แบกไปแถวนี้เว้ย
ผมจัดเลยว่ะผมจัดเลย
แบกแบกวะน้อง
มาแบบมึงลงบอสเอ้ยเอ้ย มันจะวัดกับกูวันนี้เอาไหมล่ะ
อุ้ย
บอสผมมันอยู่นะผมมันอยู่นะ เออถ้ามึงไม่ตายนะ
ฟ้าฟ้าหลังเกินสองฟ้า เฮ้ย เฮ้ยตัวท้ายสวยฟ้า อมฮะ
15 15 15 15อุ้ยเก่งไป
อุ้ยแต่บอสชุบผมได้เนี่ยโหดจัดเลยนะ
คู่หัวคู่หู
คนจ้า เนี่ย
ต้องมาเก็บ
คู่กันนะเนาะชูดา
บอสบอสมานะเดี๋ยวให้มันเดินมาหาเราเพราะว่ามันเล่นสนับ เราหาเล่นพอไปอ่ะ แม่งเล่นสนับเล่นสนับโคตรแรง
กลัวไงไม่กล้าวัดอย่างเงี้ยนะ
นู่นน่ะเห็นไหม เฮ้ย ไม่มีสนับนะไม่มีสนับนะเล่นได้ เฮ้ยไหวบอสจะหมดแล้วนี่จะหมดแล้ว
เบอร์สองไหวไหวไหวแยกเลย
สอง
เฮ้ยกูโดนอะไรวะหน้ากูมัวจัดเลยเป็นแบบ
บอสเจ็บแล้วฟ้าตัวเนี้ยตัวท้ายตัวท้าย ไม่มันเกิดวะ
ต้องผมปิดไม่ได้อะบอส เอาใหม่เลยเอาใหม่เลยไม่เป็นไร
หน้ามัวเฉยโดนอะไรวะ ของดีหมดเลยเฮีย
น่าจะโดนมีดไฟป่ะผมว่า สองนะ
หน้าแบบหน้าเหลี่ยมเนี่ย เฮ้ยเราจะสร้างตำนานไปด้วยกันน้องสร้างตำนานหน่อย
อามกำลังจะกลับมาให้ครับ
อุ้ย บอสตรงนี้เกิดหมดเลยเนาะ
เปิดสนับต่อยโคตรแรง ลองซ้ายนะแรงนะแรงนะ
ถึงขั้นต้องเล่นสนับแล้วอะ นี่ไง บอสตายสอง อุ้ย ติดกำแพงอุ้ย ดึงผิด ถ้าไม่ตาย ถ้าไม่ตาย เออไม่เป็นไร สุดๆแล้วแม่งเอ้ยทำนิ่งมันแย่เอาไปอ่ะ ตีดึงไปแล้วติดกำแพงตรงนั้นพอดี เกือบสวยแล้วบอสผมตีตาย
ฉีดยาไหมครับ
ผมตีหนักตายแล้วใช่ครับ
ฉีดยาต่อแถวเลย
ตีหนักตายไปแล้วไม่ยาก
รีบกดชุดไปหน่อยแม่งขอทีพอดี
ตี
เรียบร้อยครับ
ตีตายไปสองตัวได้ไหมแต่นั้นแบบผม
ฉีดได้ครับ
ตีดึงแล้วแม่งแบบว่าติดกำแพง
เหลือแค่สองตัว
ร้อยครับ
มันเกือบซวยอ่ะ
ไม่ลดเลยเหรอ
โอ้ มันมีที่ชุบเปิดร้อย เฮ้ยอันนี้กี่โมงแล้วเนี่ย 4 ทุ่มแล้วนี่หว่า บาบเอ้ยเอ้ยเอ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย บอสบอสกลับมาก่อน รอครับกลับมาก่อนครับไม่มีใครไปส่งครับ
คุณลืมเหรอ
เราไปส่งแลนด์เขียวครับผมต้องไปซ้อมแล้ว